เพื่อนๆทราบไหมครับว่าการพัฒนาตัวเองกับเรื่องของการเงินมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด การพัฒนาตัวเองมักนำไปสู่การเพิ่มศักยภาพในการหารายได้ และการจัดการการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ และนี่คือแนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพทางการเงิน หนึ่ง รู้จักการพัฒนาทักษะการเงิน เราควรพัฒนาตัวเองร่วมกับการเรียนรู้การเงิน เราเรียกว่าการวางแผนทางการเงิน เช่น การตั้งเป้าหมายทางการเงินไม่ว่าจะเป็นการออมหรือการลงทุน ซึ่งการที่จะเริ่มต้นลงทุนได้นั้นเพื่อนๆจะต้องรู้จักการออมก่อนครับ สอง การจัดการหนี้ เรียนรู้วิธีการจัดการหนี้และหลีกเลี่ยงการก่อหนี้ที่ไม่จำเป็นต่อการพัฒนาตัวเอง ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นหนี้ที่ไม่จำเป็น เพราะหนี้ที่ดีก็มีครับ หนี้ที่คอยสร้างกระแสเงินสดให้กับเรา แต่ต้องศึกษาให้ดีนะครับ เพราะไม่งั้นหนี้ส่วนนั้นเนี่ยจะกลายเป็นมีดที่จี้คอเราจนติดกับดักหนี้ไปตลอดชีวิต ถ้าเพื่อนๆบริหารเงินพลาดเมื่อไหร่แล้วก็ไม่เหลือครับ เพื่อนๆว่าทรมานไหมครับ การที่เพื่อนๆกดติดตามช่องของบันนี่ บันนี่ก็อยากจะมอบความรู้ทั้งทักษะในการพัฒนาตัวเอง การเงินแล้วก็ความคิด เพื่อยกระดับของเพื่อนๆ ให้ดีกว่าที่เคยเป็น บันนี่ขอบคุณทุกๆ ยอดวิว ยอดไลค์ ยอดติดตาม คลิปที่เพื่อนๆดูบันนี่จะกลายเป็นจุดเล็กๆที่ทำให้เพื่อนๆพัฒนาตนเองให้ดีกว่าที่เป็นครับ